เพิ่งตื่นนอน น่าจะประมาณสัก8โมงเช้านะครับ8โมงเช้าเดี๋ยวก็ต้องทานอาหารเช้า อันนี้ก็ผลไม้ เมื่อคืนนอนเช้าหน่อย เมื่อคืนรู้สึกเหนื่อย หรือกินพิซซ่าก็ไม่รู้นะครับ รู้สึกเหนื่อย <laughs> เล่นบอลสักพักหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็กลับเข้าบ้าน อาบน้ำแล้วก็ขึ้นเตียง ด้านนอกของบ้านนะครับ หลังคาข้างบ้านก็เปียก ฝนเพิ่งหยุดนะครับ ปิดไฟครับ ปิดไฟออกไป ก็ยังตกอยู่นะครับปล่อยๆ สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่ 22 นะครับ เช้านี้ตื่นมาฝนก็ตกแล้วก็หยุดไปแล้วนะครับ อากาศชื้น ก็เตรียมอาหารเช้าไว้ทานนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มีน้ำดื่มหนึ่งแก้ว กล้วยเมือง3ใบบราวนี่1ชิ้น งาดำนะครับ10ช้อน กาแฟ สูตรกาแฟนี่ก็มีกาแฟเนส มีอบเชยนะครับ มีเกลือหิมาลัย มีน้ำตาลแดง และมีกะทิสดนะครับ อันนี้คืออาหารเช้านะครับ